สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ คลิปนี้เรามาดูสรุปไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นระดับพื้นฐานบทที่ ยี่สิบหก กันต่อค่ะ เป็นบทที่มีไวยากรณ์เยอะมากเลยนะคะ ไวยากรณ์แรกที่เราจะดูก็คือการใช้อึนเดส ซึ่งการใช้อึนเดสเนี่ยมีวิธีการใช้งานหลายแบบมาก เรามาดูโครงสร้างไวยากรณ์ของเขากันก่อนค่ะ มีวิธีการเข้าประโยคได้หลายแบบมากเลยนะคะ แบบแรกถ้าเราใช้คำกริยาจะต้องเป็นคำกริยารูปธรรมดา คำคุณศัพท์อิรูปธรรมดา ส่วนคำคุณศัพท์นะกับคำนามเราจะต้องเชื่อมด้วยนะก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์อึนเดสหรือโนเดส สองตัวนี้ต่างกันยังไง สำหรับอึนเดสจะใช้ตอนพูดค่ะ พูดแบบกลางๆ พูดแบบทั่วๆไป แต่ถ้าเราใช้พูดกับเพื่อนสนิท ใช้พูดกับคนที่สนิทกันนะคะ เราสามารถใช้อึนดะก็ได้นะคะ และโนเดสก็จะใช้ตอนเขียนค่ะ ก็จะมีความเป็นทางการมากกว่าอึนเดสนิดหนึ่ง วิธีการใช้งานไวยากรณ์อึนเดสนะคะ จะใช้ในการพูดหรือเขียน เพื่อเพิ่มความหนักแน่นให้กับเรื่องที่กำลังสนทนาอยู่ คือเพิ่มอารมณ์ เพิ่มความหนักแน่นของข้อมูล เพิ่มความอยากรู้อยากเห็นทำนองนี้นะคะ เราไปดูวิธีการใช้งานอึนเดสแบบแรกกันค่ะ แบบแรกจะเป็นอึนเดสกะเป็นประโยคคำถามนะคะ ก็จะใช้เมื่อผู้พูดต้องการคำยืนยันหรือคำอธิบาย จากสิ่งที่ได้เห็นมา จากสิ่งที่ได้ยินมา จากสิ่งที่ได้รู้มา ยกตัวอย่างเป็นรูปนี้ เราเห็นเพื่อนเดินถือถุง shopping bag มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราก็เลยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า เธอไปช้อปปิ้งมาหรอจ๊ะ ถ้าเป็นประโยคธรรมดาที่ไม่ได้เน้นข้อมูลนะคะ ไม่ได้เน้นความอยากรู้อยากเห็น ก็จะเป็นประโยคธรรมดาธรรมดาแบบนี้ ไคโมโนนิอิคิมาชิตะกะ ไปช้อปปิ้งมาหรอ แค่นี้ แต่ถ้าเราอยากเน้นอารมณ์ เน้นหนักข้อมูลที่เราต้องการจะถามนะคะ เราก็เปลี่ยนอิคิมาชิตะกะ ตัวนี้ให้เป็นรูปธรรมดาก่อน อิคิมาชิตะ รูปธรรมดาของเขาก็คือ อิตะ แล้วเราก็ใส่อึนเดสกะเข้าไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นประโยคนี้ ไคโมโนนิอิตันเดสกะ ไปช้อปปิ้งมาหรอ วิธีการใช้งานอึนเดสกะแบบที่สองก็คือใช้เมื่อผู้พูดขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากสิ่งที่ได้เห็นมา จากสิ่งที่ได้ยินมา หรือจากสิ่งที่ได้รับรู้มานะคะ ยกตัวอย่างเป็นรูปนี้ เราเนี่ยได้ชิมเค้กที่เพื่อนทำแล้วมันอร่อยมาก ก็เลยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า เธอทำเองหรอ ถ้าเป็นรูปประโยคธรรมดา ไม่ได้เน้นอารมณ์ ไม่ได้เน้นข้อมูล ไม่ได้เน้นความอยากรู้อยากเห็น ก็จะเป็นประโยคธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะこのケーキは自分で作りましたかแต่บังเอิญว่าเค้กชิ้นเนี้ยมันอร่อยมาก เราก็เลยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า เธอทำเองเลยหรอ เราก็จัดการเปลี่ยนสึคุริมาชิตะกะให้เป็นรูปธรรมดา สึคุริมาชิตะกะรูปธรรมดาของเขาก็คือสึคุตะ แล้วเราก็ใส่อึนเดสกะเข้าไป กลายเป็นประโยคนี้このケーキは自分で作ったんですかเธอทำเองเลยหรอ วิธีการใช้งานอึนเดสกะแบบที่สามก็จะใช้เมื่อผู้พูดขอทราบเหตุผล หรือขอทราบคำอธิบายจากสิ่งที่ได้เห็นมา สิ่งที่ได้ยินมา หรือสิ่งที่ได้รับรู้มา ยกตัวอย่างเช่น เราได้ยินจากคุณยามาดะว่าคุณลีซึ่งเป็นเพื่อนของเรานะคะ จะไม่ไปงานปาร์ตี้เย็นนี้ เราก็เลยไปถามคุณลีว่าทำไมไม่ไปล่ะ ถ้าถามแบบปกติธรรมดาไม่ได้อยากรู้อยากเห็นนะคะ เราก็จะถามด้วยประโยคธรรมดาธรรมดาว่าคมบังโดชิเตปาร์ตี้นิอิกิมาเซ็นกะ ทำไมถึงไม่ไปงานปาร์ตี้เย็นนี้ เฉยๆธรรมดา แต่ในกรณีนี้คุณลีเป็นเพื่อนของเราแล้วเขาไม่ไปงานเย็นนี้ เราก็เลยอยากถาม อยากรู้อยากเห็นว่าทำไมไม่ไปล่ะ เราก็จะใช้อึนเดสกะโดยเปลี่ยนอิคิมาเซ็นให้เป็นรูปธรรมดาก่อน รูปธรรมดาของอิคิมาเซ็นก็คืออิคาไน แล้วเราก็ใส่อึนเดสกะเข้าไป กลายเป็นประโยคนี้ค่ะ こんばんどうしてパーティーに行かないんですかทำไมไม่ไปอ่ะ และวิธีการใช้งานอึนเดสกะแบบที่สี่ก็จะใช้เมื่อผู้พูดต้องการขอคำอธิบายสภาพเหตุการณ์ต่างๆ สภาพการต่างๆ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ เราเห็นเพื่อนนั่งเอามือกุมท้อง เราก็เลยถามเพื่อนว่าเธอเป็นอะไรหรอ ถ้าถามแบบธรรมดาธรรมดาไม่ต้องการความอยากรู้อยากเห็นนะคะ เราก็จะถามเรียบๆว่าโดชิมาชิตะกะ แต่เราเนี่ยสังเกตเห็นเพื่อนเอามือนั่งกุมท้องเนี่ยนานและเราก็เลยถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่าโดชิตันเดสกะ ชิมาชิตะกะ รูปธรรมดาของเขาก็คือชิตะ แล้วเราก็ใส่อึนเดสกะเข้าไปด้านหลังนะคะ มันก็เลยกลายเป็นประโยคด้านล่างโดชิตันเดสกะ เป็นอะไรหรอ ถามด้วยความเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนอาการไม่ดีนานแล้ว ถัดมาเรามาดูวิธีการใช้อึนเดสเฉยๆกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นรูปประโยคบอกเล่านะคะ วิธีการใช้งานของอึนเดสแบบแรกก็คือ ใช้ตอบคำถามอึนเดสกะเพื่อบอกเหตุผล ไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่น ประโยคเมื่อสักครู่นี้เลย เราเห็นเพื่อนเอามือนั่งกุมท้องนานและ เราก็เลยถามด้วยความเป็นห่วงว่าโดชิตันเดสกะ เธอเป็นอะไรน่ะ เป็นอะไรหรอ เพื่อนเราก็ตอบกลับมาว่า อิกะอิไตนเดส ปวดท้องนะสิ อิก็คือกระเพาะนะคะ กระเพาะอาหาร แปลง่ายๆก็คือปวดท้องนั่นเอง อิไตก็คือเจ็บหรือปวด ปวดท้องนะสิ แบบนี้นะคะ อีกวิธีการใช้งานหนึ่งของอึนเดสนะคะ ก็คือใช้เมื่อผู้พูดให้เหตุผลเพิ่มเติมค่ะ มาดูบทสนทนานี้ คุณ เอ บอกว่า อ่า โอนากะจุยตะ หิวจังเลยอ่ะ คุณ บี ก็เลยถามว่า โดชิเตโกฮังโอทาเบไนโน อ้าว แล้วทำไมไม่กินข้าวล่ะ คุณ เอ ก็เลยตอบว่า ชิโงโตกะโอวัตเตไนไดโย ก็งานยังไม่เสร็จนะสิ เป็นการใช้อึนเดสในการบอกเหตุผลเพิ่มเติมนะคะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าว เพราะว่างานยังไม่เสร็จไงล่ะ ถัดมาวิธีการใช้งานอึนเดสแบบที่สามค่ะ จะมาในรูปแบบอึนเดสกา ใช้เกริ่นนำเรื่องที่เราต้องการจะพูดนะคะ ไปดูประโยคตัวอย่างกันดีกว่า อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้เขาบอกว่า今日は用事があるんですが早く帰ってもいいですかคือว่าวันนี้มีธุระนะคะ ขอกลับเร็วได้ไหมคะ สิ่งที่เราต้องการจะพูดเนี่ยอยู่ที่ประโยคด้านหลังนะคะ ก็คือขอกลับเร็วได้ไหม แต่ว่าลองนึกสภาพนะคะ ถ้าเราเดินไปบอกคุณครู เราเดินไปบอกหัวหน้าว่า วันนี้ขอกลับเร็วได้ไหมคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะตกใจนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ทำไมถึงขอกลับบ้านเร็ว ดังนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะมีการเกริ่นก่อน ให้คู่สนทนาเนี่ยเขาได้รู้ตัวว่าเรามีเรื่องจะมาคุยด้วย อย่างเช่นประโยคนี้เราก็เกริ่นไปก่อน ดิฉันมีธุระนะคะ ขอกลับเร็วได้ไหมคะ คนฟังก็จะได้ไม่รู้สึกตกใจมากนะคะ คนฟังก็จะได้เข้าใจเหตุผลไปในตัวเลยว่า การที่เราขอกลับบ้านเร็วเนี่ย เรามีธุระนะ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะこの言葉がわからないんですがแล้วก็ทิ้งประโยคไปนะคะ คนที่ฟังเขาก็จะรู้แหละว่าเราอาจจะต้องการขอความช่วยเหลือ อธิบายคำศัพท์นี้ให้ฟังหน่อย หรือยกตัวอย่างคำศัพท์นี้ให้ดูหน่อย แบบนี้ก็ได้นะคะ หมดเรื่องอึ้นเดสแล้วค่ะ เรามาดูไวยากรณ์ข้อที่สองกัน โครงสร้างของไวยากรณ์ข้อที่สองจะใช้คำกริยารูปเตะ ตามด้วยอิทาดาเคมาเซงกะ ไวยากรณ์เนี้ยมันจะเป็นสำนวนการขอร้องอย่างสุภาพค่ะ จะมีความสุภาพกว่าเตะคือดาไซในบทที่สิบสี่ที่เราเรียนกันไปนะคะ สุภาพมากๆเลย อย่างเช่นตัวอย่างนี้ เราขอร้องหัวหน้าให้ช่วยตรวจรายงาน หัวหน้าเป็นคนที่มีอาวุโสสูงกว่านะคะ เราจะไปขอร้องให้เขาตรวจงานให้ เราก็จะต้องพูดด้วยความสุภาพมากๆแบบนี้すみませんが、レポートを見ていただけませんかขอโทษนะคะหัวหน้า รบกวนช่วยดูรายงานให้หน่อยได้ไหมคะ แบบนี้ก็จะสุภาพมากๆเลยนะคะ หรือตัวอย่างนี้ เราเป็นนักเรียนจดคันจิไม่ทัน จึงขอร้องคุณครูให้ช่วยพูดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะต้องขอร้องด้วยความสุภาพแบบนี้すみませんが、もう一度言っていただけませんかขอโทษค่ะคุณครู รบกวนช่วยพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ไวยากรณ์ข้อที่สามค่ะ โครงสร้างไวยากรณ์ของเขาก็คือคำแสดงคำถามตามด้วยคำกริยารูปตะ ละอีเดสกะ ไวยากรณ์เนี้ยเรียกง่ายๆว่าไวยากรณ์ตะละอีเดสกะ คำแสดงคำถามนะคะ ก็อย่างเช่น นานิ ดาเร โดโก อิสึ แล้วก็คำอื่นๆนะคะ ไวยากรณ์เนี้ยมันจะเป็นสำนวนขอคำปรึกษาจากคู่สนทนาค่ะ อย่างเช่น ทำอะไรดีล่ะ ไปที่ไหนดีล่ะ แบบนี้นะคะ เราไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกเราอยากทานซาชิมิอร่อยอร่อย เราก็เลยไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนว่า ไปที่ไหนดีอ่ะ ไปกินที่ไหนดีล่ะ ไปกินที่ร้านไหนดีล่ะ ทำนองนี้นะคะ เราจะถามเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า おいしい刺身を食べたいんですが、どこへ行ったらいいですか？ไปที่ไหนดีล่ะ และไวยากรณ์ข้อสุดท้ายของบทที่ ยี่สิบหก โครงสร้างไวยากรณ์อยู่ในกรอบสีเหลืองนี้เลยนะคะ ก็คือคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรม ตามด้วยคำช่วยวะ แล้วก็ตามด้วยสึกิเดส ชอบ คิไดเดส ไม่ชอบ โจซุเดส เก่ง ชำนาญ เฮตะเดส ไม่เก่ง ไม่ชำนาญ แล้วก็คำว่าอาริมัส ที่แปลว่ามี แล้วไวยากรณ์นี้มันคืออะไร มันคือการทำให้กรรมกลายเป็นหัวเรื่องค่ะ จริงๆแล้วไวยากรณ์ สึกิเดส คิไรเดส โจซุเดส เฮตาเดส แล้วก็อาริมัสเนี่ย เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ ในมินนะโนะนิฮงโกะเล่มแรก ตอนนั้นโครงสร้างไวยากรณ์มันจะเป็นคำนามกะ แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ทั้งสี่คำนี้ แล้วก็คำว่าอาริมัสนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างในช่องสีฟ้า คุดาโมโนะกะสึกิเดส ชอบผลไม้ นิฮงโกกะโจซุเดส เก่งภาษาญี่ปุ่น คุรุมะกะอาริมัส มีรถยนต์ คำช่วยกะของสามประโยคเนี้ย ทำหน้าที่ชี้กรรมตรงของคำว่าสึกิเดส โจซุเดส แล้วก็อาริมัส ทีเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนกรรมตรงในประโยคนี้ให้กลายเป็นหัวเรื่องได้นะคะ ก็คือเปลี่ยนคำช่วยกะให้กลายเป็นคำช่วยวะนั่นเอง แบบนี้ คุดาโมโนะวะสึกิเดส นิฮงโกวะโจซุเดส และคุรุมะวะอาริมัส คำแปลในภาษาไทยเนี่ยมันจะเหมือนกันกับช่องสีฟ้า แต่หน้าที่ของคุดาโมโนะนิฮงโกและคุรุมะในช่องสีเหลืองเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากกรรมตรงเป็นหัวเรื่องแล้วค่ะ เพราะว่าคำช่วยวะชี้หัวเรื่องนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไวยากรณ์ในบทที่ ยี่สิบหก เยอะแยะมากมายเลย ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ หลังจากทบทวนแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนความเข้าใจเพิ่มเติมด้วยนะคะ เราจะได้เข้าใจวิธีการใช้งานไวยากรณ์ในบทนี้ได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะคะ และถ้าน้องๆชอบสรุปไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นระดับพื้นฐานสไตล์พี่กระต่าย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ สำหรับบทที่ ยี่สิบหก ขอลาไปก่อนแล้ว คลิปหน้ามีบทที่ ยี่สิบเจ็ด รออยู่ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ